ทำงานน้อยลงแต่ผลผลิตยังมากขึ้น WAG ตัวจริงด้านออนไลน์ต้องการหารายได้ปรึกษา WAG ด่วน คุณผู้ชมครับในยุคปัจจุบันที่โลกมันหมุนไปไวมากๆนะครับจนบางครั้งเองเนี่ยเราก็แทบจะตามไม่ทันอยู่แล้วครับคืออย่างนี้ WAG Group เนี่ยเขามีนวัตกรรมระบบขายสินค้าออนไลน์ ซึ่งดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการจะเริ่มต้นง่ายๆ หารายได้จากอินเทอร์เน็ตแล้วทำได้ทั้งพาร์ทไทม์แล้วก็งานเต็มเวลาด้วยนะฮะและตอนนี้เองเนี่ย WAG Group ก็ยังเป็นสถาบันสอนการขายสินค้าออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเขามีโค้ชรวมถึงทีมงานเนี่ยกว่า 500 คนนะครับเอาง่ายๆถ้าเรื่องออนไลน์เนี่ยยังไงก็ต้องยกให้เขานะ WAG อ่ะซึ่งหลายๆ บริษัทศิลปินดารานักแสดงรวมถึงอินฟลูต่างๆ ที่มีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศอย่างอาโนตเชิญยิ้ม เจี๊ยบพิจิตา เจี๊ยบเชิญยิ้มจ๊ะนงผณีแพรรี่ไพวัน อาจารย์สมปอง ป้ายใช้เท้าแต่งหน้าหรือโยคณากร ก็ร่วมงานกับ WAG กันมาแล้วทั้งนั้นนะครับนอกจากนั้น WAG เนี่ยยังมีคลังสินค้าที่ต่างประเทศด้วยนะ ตั้งแต่นอร์เวย์สวีเดนเยอรมันเกาหลีใต้ก็มี รู้ไหมฮะเพราะอะไร เพราะ WAG เนี่ยมีตัวตนชัดเจน มีออฟฟิศกว่า 1,600 ตารางเมตร ใจกลางย่านสาทรย่านเศรษฐกิจที่แพงที่สุด โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ระบบดีสินค้าดีการันตีจาก WAG เลยครับเอาสำหรับใครที่สนใจเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์แบบไม่รู้จะปรึกษาใครเนี่ย ลองสามารถติดต่อทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางของ WAG ได้เลยนะครับ